ก็บอกแล้วถ้ามันไม่งี่เง่าไม่มีปัญหาไม่โยเยก็อยู่ด้วยกันได้ เพราะถ้าเดินมากแบบยังเยตัวดีเดี๋ยวจะเดินชนกัน
ตัวสั่นด้วยเนี่ย ตัวสั่นแล้วก็ร้องงิ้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 งแบบ เจ็บอะ
เขาฉีดยา อะไรวะ
เห็นบอกว่าฉีดลดไข้กับยาแก้อักเสบไปอย่างละเข็มพอดีเมื่อกี้ไปเจอ
ให้แก้
เจอข้างทางแล้วหมอเขากำลังคนอ่ะเนาะเรียกมาฉีดยาหมอเขาก็ฉีดบอกโอ้ฉีดอย่างนี้มันไม่ไหวหรอกให้มันนอนอย่างนี้แล้วเนาะ ต้องน้ำเกลือ ยังมีเงินสองสี่เหลือแหละเอามาช่วยมันได้
อ๋อ
สงสารเขา
นอนในรถมาก็ไม่มีร้องใช่ไหม